สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะอยู่กับผม ModernCat นะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่น พี วี พี ทีม รัดมืดนั่นเองฮะ บอกเลยว่าเป็นตัวที่มาแรงแซงทางโค้งจริงๆตัวนี้ ส่วนคลิปกาชาผมไม่ได้อัดเอาไว้ว่าผมไม่คิดมันจะออกไวขนาดนี้นะ ผมเปิดไปแค่สามร้อยเพชรนะ ออกมาที่อันติสองแล้วก็นี่ผมเปิดเล่นนะ แบบนี้ก็ดองยาวรอตู้ของซาริเอลเขียวเลยนะ โอเค ก่อนอื่นนะฮะก่อนจะไปเริ่มคลิปต้องขอขอบคุณทุกท่านก่อนนะครับผม ตอนนี้ช่องของผมได้เดินทางมามากกว่าหนึ่งร้อยซับแล้วนะ แล้วก็ผมก็เลยอยากจะ แจกอะไรสักหน่อยนะ โดยที่ให้ทุกท่านเม้นตัวละครที่ชอบพร้อมเหตุผลเอาไว้ แล้วก็แปะ ไอ ดี ไลน์ ไว้นะ แล้วแล้วผมจะเอาชื่อของแต่ละคนเนี่ยไปสุ่มในกรงล้อเนาะ แล้วก็ ให้ผู้โชคดีมาสามคนจะทักไลน์ไปหา จากนั้นก็จะโอนเงินไปให้คนละสองร้อยห้าสิบนะครับผม สามารถเอาไปทำอะไรก็ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมให้เป็นของขวัญแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูทีมที่ผมจะเล่นวันนี้กันเลยดีกว่า เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นอยู่สองทีมแล้วกัน เดี๋ยวทีมแรกจะเล่นเป็นทีมลิเลียก่อน เพราะว่าผมเพิ่งทำลิลิของน้องเสร็จเนาะ แล้วก็ลิลิของลิเลียบอกเลยว่าโคตรดี เพราะว่ามันจะเพิ่มตัดตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ต่อ debuff ฝั่งตรงข้าม แล้วก็ผมใช้เป็นเคียวได้ไง พูดง่ายคือเริ่มมายังไง stack ก็ ทะลุทะลวงแน่นอนฮะทุกคน ไป ไปลุยดีกว่า <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยเพราะว่าไม่ค่อยว่างเนาะ แต่ก็จะพยายามหาเวลามาลงให้ได้แล้วกัน แต่ปล่อยไว้นานช่องจะล้าง <laughs> ส่วนกิจกรรมแจก ของผมเนาะ ผมให้เวลาเล่นหนึ่งอาทิตย์นะ ตอนนี้เป็น วันพุธ ผมขอตีวันพฤหัสเลยแล้วกันนะ กิจกรรมนี้ผมจะ ตัดตอนวันพฤหัสตอนเที่ยงคืนแล้วกัน เม้นตัวละครแล้วก็เหตุผลที่ชอบ ว่าจะเป็นเรื่องความเก่งหน้าตาหรืออะไรก็ได้นะ โอเค เริ่มมาไม่เป็นไร ตบเคียวเลย คิดไม่ออกบอกเลยว่าตบเคียว นี่ไงโคตรแรง อาระ นี่ไงบ้องไปดิ บิน นี่ไง สับไป ลงมาเป็นเซลดิสก็ไม่น่าแปลกใจอ่ะ ทีมนี้ก็ต้องซับเซลดิสอยู่แล้วเนาะ เอาเซลดิสแปะ debuff มาแล้วก็เอาคิงตีมา
俺から逃れる術はない。
ซื้อไปไหนอ่ะ เอ๊ะ
今度こそ守ってみせる。
เอาคิงตีมาเลย เจ็บ โอเค เดี๋ยวให้ดูจากลิเลียดีกว่า ดูลิเลียคือแบบหืม God mode เราเจาะเปิดโล่ไปเนาะ เอาตีไปหนึ่งแล้วก็เจาะไปอีกใบหนึ่งนะ ใบลิเลียแรงๆ โคตรแรงลิเลีย แล้วก็เจาะเกราะไป นี่ไงเรียบร้อย คลิปนี้เราจะมาโชว์ดัตแต่ก็ต้องเอาดัตจบ <laughs> หมุนไปอีกรอบนึง เรียบร้อย โคตรแรง
俺に勝てると思うか？
เออผมผมลืมบอกทุกท่านนะว่าแต่ผมผมจะเปิดแค่นี้นะ ไม่เปิดต่อแล้วนะ แล้วก็จะรอตู้ต่อไปเลย ส่วนเซตที่ผมให้กับเมลิวแต่ตอนนี้จะเป็นเซตโจมตีป้องกันนะ ลืมบอกลืมบอก <laughs> ไม่ได้อัดนานแล้วมันลืมหลายๆอย่าง อ่ะ ให้ดูก่อนแล้วกัน เมลิโอดัสนี่ผมก็ถือว่าผมใส่สุดมากนะ เนี่ย โคตรสุดบอกเลยว่าเบิ่มเบิ่ม หมายถึงว่าเราตกฝั่งตรงข้ามตัวระเบิดเลยไง แต่แต่ตาที่สอง แต่ตาสุดท้ายเขาเปลี่ยนอีกทีมนึงเลยว่ะ อาจจะเล่นทีม เอ็ม พี ไฟว์ นะ ก็เคยเล่นมาแล้วแต่มันไม่ค่อย work ทีมนี้อะ ทีมนี้มันโชว์เรื่อง damage มากกว่าเนาะ มามา เจอเป็นทีมเก่าเซอร์ว่ะ โอเค ไม่ใช่ปัญหา ตัวที่คนต้องต้องการหน้าเป็นดัตมืดเหมือนเดิมฮะ ลุย โคตรแรงลิเลีย อะไร นี่ไง บ้องหายไป อะไร สับไปเก้าหมื่นชิวๆไว้ ชิวๆ ลงมาตัวซับเป็นเซลล์ดิเขียวก็ไม่น่าแปลกใจฮะ ยุคนี้เซลล์ดิเขียวตัวซับเป็นเรื่องปกติมากนะ เพราะว่า ตัวอย่างเคียวมันก็ตัวแปลกเดียวต่างๆอย่างกอนเซอร์เนี่ย ระบาดฮะ เซลล์เขียวซับสี่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดเนาะสำหรับคนที่ไม่มีบัฟ
気づいたか？
โอเค ตีไปที่ลิเลีย แล้วก็ใบหนึ่งตีไปที่เคียว น่าจะเป็นบอทนะครับ ตีมั่วขนาดนี้ เป็นคนก็ไม่ใช่แหละ คือตีมั่วกันไปไงบางทีอะ โอเค ผมเอาลิเลียตีก่อน แล้วก็เอาจอก่อนสองใบ ไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ไง เจ็บๆไป หมุนตัว อีกดอกนึงไป หมุนตัว เบิ่มเบิ่ม เรียบร้อย
俺に勝てると思うか？
โอเค ไป เดี๋ยวตาสุดท้ายเปลี่ยนทีมหน่อยละกัน โอเค เดี๋ยวตาสุดท้ายผมเล่นเป็นทีม เอ็ม พี ฟ้าแล้วกันทุกคน ไป ลุย โอเค ตาสุดท้ายเจอเป็นทีมอะไรเอ่ย เจอทีมคิงเคียว ทีมยอดฮิตจริงๆ โอเค สำหรับใครที่งงว่าชื่อผมเป็นอย่างนี้นะ ผมตั้งชื่อเป็นญี่ปุ่นเองนะ พูดดักไว้ก่อนหาผมซื้อให้ดีนี่ ผมตั้งชื่อญี่ปุ่นนะแปลว่า
やはりこの器は上。
เทพเจ้าในตำนานไงล่ะ เออ บอกเลยว่าโคตรเท่ โอเคฮะ เขียวก็จุดไฟหนักอยู่นะ เอาจริงๆอะ อัพแรงการ์ดคิงมาฮะ น่าจะเป็นคนนัดสุดท้ายถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
シャスティフル。
ครับที่โฟร์มา ก็ยังแรงนะคิงอะ จะว่าไปยัง
今度こそ守ってみせる。
ว้าว เก่าผมเกือบบินนะ มันแรงไง คือตัวมันแรงอยู่แล้วแหละ ฟาดไปฟาดไป เจาะกรอบไปก่อน ตบไป สองใบ เรียบร้อยบิน อ่ะฮะ น่าจะเอาสถิตีมาเลยแล้วเคียวอีกสองใบมั้ง
俺から逃れる術はない。
โอเค บันทอยมาไม่ใช่ปัญหา โอเคฮะ เกาเธอตายไป ตัวซับลงมาเป็นบันนรกของผมเอง อ่าฮะ เอามากระลองตีไปสามดอกเนาะ น่าจะเก็บหมดกระดานได้อยู่
シグマを勝利へ導く。
ดูคลิปนี้มารีวิวอะไรกันแน่วะ มารีวิวดัดหรือรีวิวมากระลองวะเนี่ย มารีวิวดัดนะ โอเค เจ็บหนักไป โอ้โห เสียจุดไฟพังฟันเปลือกลิ้นเปรี้ยแหละ เสียจุดไฟมันสะใจจริงๆ
俺から逃れる術はない。
จุดได้จุดดีชิบหาย
いや、くらえ。や、悪に冷めること。
โอเค โยมา โอโอเค ฆ่าก่อน
やはりこの器は上物だ。
ขอล้างก่อน หัวมันร้อนแล้ว เรียบร้อยไง บิน บินรถ อัพแรงเก่าแล้วก็เอาเซลล์ไปมา โอเค โอเคโนโอเคนไม่ใช่ เดี๋ยวลิขสิทธิ์กินหรอก ไปจบเบิ่มเบิ่ม เอาบันบัฟมา ห้าสิบมาลองหน้าเต็มแล้วมั้ง อันตีไปเลยลูก กลางอาณาเขต เรียบร้อย พอเซลล์ตายแล้วก็ดัดแล้วไง ลดสแต็กไปก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ ผมดับซิกแซก เรียบร้อย โคตรแรง โอเค
俺に勝てると思うか？
เป็นยังไงกันบ้างฮะ ในยุคของดัตมืดระบาดนะ ด้วยความที่ว่าดัตมืดมันตีแรง โอ พี นะ ก็จะจบไวอย่างนี้แหละทุกคน ส่วนถ้าใครอยากผมเล่นทีมไหนกับดัตมืดดีก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผม ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ